โครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มไหนได้ลงทะเบียนก่อนนะคะ อันดับแรกวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ลงทะเบียนได้เลย และจะได้รับเงินก่อนหรือเปล่านะคะ คลิปนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปนี้เกดมาตอบคำถามให้นะคะว่ากลุ่มไหนจะได้ลงทะเบียนเป็นกลุ่มแรกนะคะ แล้วก็มีผลต่อการรับเงินหรือเปล่า จะได้เงินก่อนหรือเปล่านะคะ ซึ่งล่าสุดนะข้อมูลก็มีตามนี้นะคะ ทุกคน การลงทะเบียนนะคะ เริ่มวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้สำหรับกลุ่มคนที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ใครที่คิดว่าจะใช้สิทธิ์ผ่านสมาร์ทโฟนได้ออกนอกบ้านแล้วมีอินเทอร์เน็ตใช้อยู่ในกลุ่มนี้ ดาวน์โหลดแอปทางรัฐ มายืนยันตัวตนไว้รอก่อนได้เลยนะคะ เมื่อถึงวันที่หนึ่งนะคะ เปิดลงทะเบียนนะคะ เราก็ทำเพียงแค่เข้าไปกดรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะบอกไว้ว่าไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าเขาให้ระยะเวลาการลงทะเบียนนี้ถึง สี่สิบห้า วันนะคะ วันที่ หนึ่ง สิงหาจนถึง สิบห้า กันยาเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกระจุกลงทะเบียนวันที่ หนึ่ง สิงหา วันแรกฉันต้องได้ลงทะเบียนก่อนนะ เพราะว่ามันไม่มีผลต่อการรับเงินนั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็เขาไม่ได้จำกัดจำนวนคนจำกัดสิทธิ์นะคะ ทุกคนที่คุณสมบัติตรงจะได้รับเงินเหมือนกันนะคะ และก็รับพร้อมๆกันในช่วงของไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะคะ ก็คือในช่วงของเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนะ รอประกาศว่าเขาจะให้เราเริ่มใช้เงินได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็บอกไว้เลยว่าตามที่หลายๆคนนะ น่าจะเคยอยู่ในโครงการทางภาครัฐก่อนหน้านี้นะคะ การกระจุกเข้าไปใช้งานกันเยอะๆนะ แล้วก็ทำให้ระบบค้างได้นะทุกคนนะ ก็ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องเป็นวันที่หนึ่งก็ได้นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า กันยานะ วันไหนก็ได้ สี่สิบห้า วัน เขาเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ลงทะเบียนอย่างเต็มที่นะคะ ลงทะเบียนแล้วนะคะก็ต้องรอการตรวจสอบด้วย ซึ่งเขาจะตรวจสอบ สาม อย่างด้วยกันนะคะ หนึ่ง อายุของผู้ที่ลงทะเบียนนะคะ ต้องอายุครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ก่อนวันที่ สิบห้า กันยายน สอง รายได้นะคะ ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี และ สาม นะคะ เงินฝากเงินออมไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ ยึดข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สาม อย่างนี้ค่ะที่ต้องตรวจสอบนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเงื่อนไข สาม ข้อเหมือนกันที่เราต้องพิจารณาตัวเองก่อนนะคะว่าเราผ่านเกณฑ์หรือเปล่านะคะ ซึ่งเชื่อว่าส่วนมากเนี่ยผ่านเกณฑ์อยู่แล้วนะ ไปลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ หลังจากลงทะเบียนแล้วตรวจสอบข้อมูลแล้วจะแจ้งผลให้เราทราบนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเป็นต้นไปเราก็จะได้รู้ว่าเราได้รับสิทธิ์หรือไม่นะคะ และแอปพลิเคชันทางรัฐนะทุกคนก็สามารถดาวน์โหลดจากแหล่งที่ปลอดภัยได้ สอง ที่เท่านั้นนะคะสำหรับโทรศัพท์ทั่วไปนะคะ ดาวน์โหลดผ่าน Play Store ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ใช้ iPhone นะคะ ดาวน์โหลดผ่าน App Store เท่านั้นนะคะ นอกเหนือจากนี้มิจฉาชีพทั้งสิ้น ไม่ว่าข้อความจะมาในไลน์กลุ่ม ไลน์ส่วนตัวนะคะ หรือมาทาง Messenger เอส เอ็ม เอส หรือมาในแชท Facebook ก็ตาม หรือมาทางอีเมลก็ตาม ห้ามกดเด็ดขาดนะคะ ตรงนี้ต้องฝากเตือนกันด้วยนะ เดี๋ยวมิจฉาชีพมาแน่นอนทุกคนฝากบอกต่อคุณพ่อคุณแม่นะ บางท่านก็อยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้รับข่าวสาร ฝากบอกต่อฝากกดแชร์นะคะ คลิปนี้มาตอบคำถามให้แล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ